สวัสดีครับวันนี้มหาชนีจะมาพร้อมกับกรุ๊ปดิวโดนโดนนะครับคือเครื่องโถปั่นนะครับของ Anitech รับประกัน 2 ปีนะครับใครที่เคยซื้อของกับทางปลั๊กไทยนะครับซื้อแบรนด์ Anitech จะรู้ว่าเวลามีปัญหานะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ง่ายนะครับแล้วก็เคลมง่ายนะฮะ ก็คือตัวนี้นะครับคือโถปั่นนะครับจะเขียนว่าโถปั่นน้ำผลไม้แต่ว่าสามารถที่จะบดสับได้ทุกอย่างนะฮะเขาจะรุ่นนี้นะฮะเขาจะมีแถมโถปั่นมาให้เยอะเลยเป็น 3 in 1 นะฮะ เราเปิดออกมานะครับก็จะมีใบรับประกันซึ่งถ้าซื้อกับทางเรานะฮะก็ไม่ต้องเขียนก็ได้เพราะเรามีข้อมูลในเรื่องของออนไลน์กันอยู่นะฮะ เปิดออกมานะฮะ ก็จะมี ตัวโถนะครับ แบบนี้ สินค้ามีทั้งหมด2สีด้วยกันนะครับ สามารถที่จะเลือกได้ โถ ก็มี จะว่ายังไงดีอะของตัวนี้ครับเป็นสินค้าขึ้นห้างสรรพสินค้าดังนั้นเกรดของเขานะครับคุณภาพสินค้านะครับมั่นใจได้เลยด้านในนะครับมีโถปั่นอีกตัวหนึ่งนะครับ โถปั่นตรงนี้ ก็ตัวนี้จะเป็นโถปั่นแบบปกตินะครับด้านในมีโถปั่นที่เป็น เอาไว้ปั่นพวกน้ำที่เป็นน้ำจิ้มนะฮะ มีพายตัวนี้ ก็คือต้องออกให้ตรงล็อกนะฮะ ออกมาเป็นแบบนี้ ตัวสินค้านะครับเวลามีเสียหายนะครับสามารถเคลมได้ง่ายข้างในก็จะมีเฟืองกลไกแบบนี้นะฮะ โถปั่นนะครับก็มีอะไหล่เปลี่ยนให้รับประกันนะฮะถ้าสมมุติว่าใช้งานแล้วมีปัญหา นี่นะครับมีทั้งหมด3ชิ้น1 2 3นะครับราคากรุ๊ปดีลนะครับโดนๆนะครับเอาไปเลย565 บาทส่งฟรีนะฮะ565 บาทจัดส่งฟรี Flash Express นะฮะยังไงนะครับตัวนี้มันจะทนด้วยเพราะว่าเป็นพลาสติกเกรดสูงนะฮะไม่ได้เป็นแก้ว สนใจสินค้านะครับสามารถสอบถามได้เดี๋ยวผมจะลอง ปั่นให้ดูนะฮะ เราต้องใส่โถ แล้วก็ล็อกคือควรที่จะล็อกให้ตรงกับ นี่นะครับล็อกให้แน่นและล็อกให้ตรงนะครับเพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านนะครับล็อกไม่แน่นแล้วตัวเฟืองครับมันไม่ได้เข้าหากันนะฮะทำให้เฟืองมันรูดนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็สามารถที่จะเคลมได้เวลามีปัญหานะฮะหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะลอง เอานี่ออกก่อน แล้วก็ปั่น แรงนะครับ แรงนะครับบอกเลย 300 วัตต์นะฮะ ก็มีทั้งโถปั่น น้ำจิ้ม โถปั่นแห้งครบครันนะฮะ สนใจสินค้าก็สามารถที่จะสั่งซื้อกับทางปลั๊กไทยได้เลยนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ ขอบคุณครับ